สวัสดีครับ บทนี้นะครับเราจะทำต่อจากบทที่ 30 นะครับ ก็คือบท 31 เนี่ยเราจะเอา middleware ตัวหนึ่งนะครับ มาขวาง API ที่ทุกตัวที่เราต้องการนะครับ ที่เราต้องการที่จะแบบเช็คว่ามีนะครับ ถ้าไม่มีเราจะ reject มันทิ้งแล้วก็จะ return 401 กลับไปนะครับ ถ้าตัวไหนมีเราก็จะปล่อยผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับ project ที่แล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่ทำต้องไปทำนะครับ ก็เรามี API ตัวนี้นะครับสำหรับ login นะครับ แล้วก็มี API ชื่อว่า me นะครับสำหรับ get profile กลับมาดูที่โค้ดนะครับ ก็คือถ้าเราลอง call API login ดูนะครับ post ไปที่ session นะครับ post ปุ๊บจะอ๋อเดี๋ยว run server ก่อน เมื่อ post ไปแล้วนะครับ run ปุ๊บ จะได้ JWT ตัวหนึ่ง ถ้าเอาตัวนี้มานะครับ แล้วก็ไปที่ get นะครับ แล้วก็ไปที่ header นะครับ ถ้าเรา JWT ตัวนี้ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ เรา send เนี่ย เราก็จะได้ user กลับมา 1 คนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย API ตัวนี้ถูกบล็อกด้วย JWT ถ้าเราไม่ส่งเนี่ย มันจะเกิด error มันจะเกิด error แต่ว่าเราอยากให้มันเป็น 400 401 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะไปสร้างโฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า libs นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์ชื่อ libs ตัวนี้เราก็จะไปสร้างไฟล์ชื่อว่า with jwt.js นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะไว้ track นะครับ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่ me นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเอาพวกนี้ตัว API ต่างๆ มันต้องใช้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ